สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนทำหอยแมลงภู่ทอดกรอบนะคะ วัตถุดิบที่ใช้นะคะ มีหอยแมลงภู่เหล้าจีน ถั่วงอก ไข่ไก่ ต้นหอมซอย ผงปรุงรส แป้งเท้ายายม่อม แป้งมัน น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม น้ำมันงา และพริกไทยค่ะ ใช้หอยแมลงภู่ประมาณ 50 ตัวนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทราย 1/3 ช้อนชาค่ะ ตามด้วยซอสหอยนางรม 1/3 ช้อนชาค่ะ ซีอิ๊วขาว 1/3 ช้อนชาค่ะ แล้วก็ผงปรุงรสเล็กน้อยนะคะ พริกไทยเล็กน้อยนะคะ หรือตามชอบค่ะ น้ำมันงาประมาณ 1 ช้อนชาค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ เหล้าจีน 1 ช้อนชาค่ะ ใส่ต้นหอมตามชอบนะคะ แล้วก็ใส่ไข่ไก่ 1 ฟองค่ะ แป้งมันประมาณ 1 ช้อนโต๊ะพูนๆนะคะ แล้วก็แป้งเท้ายายม่อมประมาณ 1 ช้อนโต๊ะพูนๆเช่นกันค่ะ จากนั้นเราก็ผสมส่วนผสมต่างๆให้เข้ากันนะคะ ค่อยๆคลุกเคล้าไปนะคะ เมื่อผสมส่วนต่างๆแล้วเราก็จะไปเตรียมทอดนะคะ ขั้นแรกเราจะวอร์มกระทะก่อนนะคะ เปิดไฟตั้งกระทะนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ใช้ตะหลิวตักน้ำมันนะคะ กวาดไปทั่วๆกระทะนะคะ ให้มันร้อนทั่วๆค่ะ พอร้อนสักพักแล้วก็เทน้ำมันทิ้งนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ อันนี้เราใช้น้ำมันเมล็ดดอกทานตะวันนะคะ ใส่หอยแมลงภู่ที่ผสมแป้งแล้วก็เครื่องลงไปนะคะ แผ่ๆให้เป็นแผ่นกลมๆนะคะ ค่อยๆร่อนไปนะคะ ระวังอย่าให้ติดกระทะค่ะ แล้วก็ช่วงนี้เราจะใช้ไฟแรงปานกลางค่อนไปทางไฟอ่อนนะคะ เติมน้ำมันอีกสักนิดนึงนะคะ เราจะทอดพลิกกลับไปมานะคะ เพื่อให้เหลืองสวยทั้งสองด้านนะคะ แล้วก็กรอบทั่วทั้งแผ่นนะคะ ต่อไปเราจะผัดถั่วงอกกันนะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ใส่ถั่วงอกนะคะ ซีอิ๊วขาวนี่ใส่ประมาณ 1 ช้อนชาค่ะ ตามด้วยเหล้าจีนนะคะ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ผัด ค่อยๆผัดนะคะ ผัดให้ถั่วงอกสุกประมาณ 60% ค่ะ ตักเสร็จแล้วก็นำมาลงจานกันนะคะ โรยพริกไทยเล็กน้อยนะคะ มาทำน้ำจิ้มกันนะคะ ใช้ซอสพริก 2 ช้อนนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มไก่ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ อัตราส่วน 1 ต่อ 1 นะคะ ซอสพริก 1 ส่วน น้ำจิ้มไก่ 1 ส่วนค่ะ ค่ะเรียบร้อยนะคะ หอยแมลงภู่ทอดกรอบของเรานะคะ ทานคู่กับซอสแสนอร่อยของเรานะคะ ค่ะ ลองไปทำรับประทานกันดูนะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ